ให้อาหารเด็กๆแล้ว สวัสดีค่ะ กิน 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 กินดีๆ พากันกินลูก ไป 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 ไปกิน ไปกินหนู <laughs> โอเค ออกหน้ากล้องแล้ว ไป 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 ไปกิน ไปกิน กินให้อิ่มไป ไป ไปลูกไป ไป มาดีๆ อ้อน วันนี้ดีๆ อ้อน ไป น้องไปกินเด้อ ไป กิน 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 ป้านางเอาอาหารให้ตะกี้นี่ค่ะ ไปลูก มันบุญรอดแซ่บ บุญรอดเมื่อกี้ขนาดบักอ้วน บักงัวน้อย ไปดีๆ ไปกิน อันหญิงเล็กก็กินค่ะ ป้านางเอา ตอนเอาอาหารมาให้บ่ได้ถือกล่องมา สวัสดีค่ะ พบกันช่องป้านางชาแนลนะคะ อากาศเย็นมากๆ ไปดีๆ กินลูก กิน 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 เห็นไหม หมูคว่ำ หมูง่ายด้วยลูกสาวเนี่ย ลูกสาวเนี่ย เบิ่ง อันนั้นหลานสาว <laughs> ฝาแฝด บักรอดแซ่บแฮง โว้ย รอด บ่แนมแม่เลยนะ เมื่อกี้ป้านางเล่นกับดีดี ตลอดละบุญรอดชอบมาทวงไง มาทักมาทวงเฮานะ กิน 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 พาลูกกิน เบิ่ง เบิ่ง บักรอดแซ่บแฮงเลยค่ะ <laughs> เบิ่ง เบิ่งข้างหลังเป็นงัวน้อย อ้วนหลาย ก็จะมี วันนี้มีหมูต้มเปื่อยๆนะ ไม่ได้ปรุงรสนะคะ หมูต้มเปื่อยๆ ตุ๋นเปื่อยๆนะคะ คือส่วนหนึ่งเราแบ่งไว้ให้เด็กน้อย แล้วอีกส่วนหนึ่งเราปรุงจั่งซี้นะคะ อีกส่วนหนึ่งเราก็ปรุง อันนี้เราเอาผสม เอามาคลุกกับอาหารเม็ดจั่งซี้นะ เพิ่นจะกินแบบ เพิ่นหอมนะ แต่เราไม่ได้ให้กินทุกวันนะ เบิ่งสังเกตแต่บักรอดกินแบบบ่หายใจ แซ่บ พากันกิน พากันกิน กินแล้วก็พากันนอนเด้อ นอนแล้วก็ลุกขึ้นมาหยอกกันเด้อ สู เด็กน้อย แล้วก็พากันลุกขึ้นมาหยอกกัน หยอกกันแล้วก็ผิดกันเด้อ จะแม่นเราคัก วันนี้กินแต่เช้าหน่อย ลุงเดียบไปธุระเพิ่งกลับมาค่ะ ไปธุระให้พ่อเอกเพิ่งกลับมา ไปเมืองเพิ่งกลับมาค่ะ มึง บักหมูนอนพิงแดดนี่ ป้านางยืนตากแดดยังบ่มีความร้อนเลยค่ะ เขามีความสุขนะคะ เขามีความสุข ดีดีนี่ ชอบแสดงอาการทางสีหน้า แน่ บักงัวน้อย กินแล้วมีการกินน้ำเห็นปะ นี่ได้ ป้านางก็บอกกับเขาตลอดค่ะ บอกตามที่ FC บอก
กินกันหมดยัง
เดี๋ยวลุงเดียก็จะล้างอัดฉีด <laughs> เดี๋ยวมันยังหนาวอยู่
นี่ใครกัดขาดอีกแล้วเนี่ย นี่
ยังหนาวอยู่ ยังหนาวอยู่ อย่าเพิ่งอัดฉีด เดี๋ยวเขากินก่อน ลุงเดียกลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้ว ตอนนี้กำลังต่อท่อทำระบบน้ำ ทำให้เรียบร้อย สะดวกเรียบร้อย <laughs> ยังบ่ทันอิ่ม
ยัง เราไม่ได้ไป เนี่ย เห็นไหม กัดผ้าที่ใครใส่เสื้อสีแดงไปเมื่อวาน เสื้อ ฮะ
ใส่ไปไหน
เสื้อคอปกตัวสีแดงนะ ใช่ไหม นั่นน่ะ ฉันไปเอาออกอันนั้นน่ะ นั่นน่ะเห็นไหม
ก็มาดู โชว์เลย อ่างล้างจานคือรื้อจากข้างในนะคะ รื้อจากข้างในออกมา เอามาก่อใหม่ตรงเนี้ย เอาโชว์เปลือยไปเลย แบบนี้ไปเลย มันเท่ดีนะคะ ป้านางว่า ก็ต่อก๊อกน้ำตรงนี้ไปด้านหลังนะ
แป๊บเดียว แต่ละกอง
ดูลุงเดีย
หมาหรือช้าง
<laughs> โวยวายกับลูกเพิ่น โวยวายกับลูกเพิ่นว่า แต่ละกองนะ มันอึหมาหรืออึช้าง <laughs> แต่แม่นลาวคัก ให้กินหลายมันก็ กินหลายก็ขี้หลายตั๊ว เนี่ย มันเท่ดี ไม่ต้องฉาบค่ะ ไม่ต้องฉาบ เอาแบบนี้แหละ เก่าดี คล้ายๆ ปูกระเบื้องในห้องนะ ปูกระเบื้องในห้องก็คือบ่ต้องเรียบร้อย เอางานแบบมีศิลป์แหน่ อันนี้เปลือย เปลือย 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 มองเห็นไส้ในมันเท่ดีเนาะ นี่ค่ะ แบบนี้ป้านาง ตึงหรือยัง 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 เวลาเฮาบ่อยู่นำ เฮาต้องใส่ลำโพงให้จั่งซี้ เนี่ย ใส่ลำโพงให้แบบนี้ก็ เห็นปะ เขาเป็นพันธุ์ที่ชอบเลียตามพื้น เจอหยังก็ตามนะ หมอว่าน้องจะเลียกินเบิด ก็จะเป็นพันธุ์แบบนี้ ก็ต้องใส่ลำโพงไว้จั่งซี้ ถ้าบ่ได้อยู่นำเฮา เฮาต้องใส่ไว้ บักเสื้อแดง บักเสื้อแดง พ่อใหญ่เสื้อแดงตัวนี้ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เสื้อแดง <laughs> พ่อใหญ่เสื้อแดง นี่แน่ กดไลค์กดแชร์นำเด้อ สิเข้าใส่เขาก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพิ่นนึกว่าเพิ่นสิได้ไปเที่ยวเลย วนๆ นี่ ไปเที่ยวบ่ ไปบ่ อ่ะ ขอมือ ขอมือ ขอมือก่อน เอามือมา มือ มือ ไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ